โอ้สวยสวยสวย เออเออเออโอ้ย มีสวยตรงน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย อือหือ กองอีเลย เดี๋ยว ครับพี่น้อง ก็สวัสดีตอนบ่ายครับผมก็พอดี ว่าจะออกมาหาตกปลาครับพอดี แวะมาดูปลาเห็ดก่อนครับผม สวยงาม ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง พอได้อยู่ ดอกน้อยๆ เดี๋ยวกรุบเลย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บสักครู่ นี่พี่น้อง ดอกน้อยๆสวย นี่โอ้ยรอยงัวสะดุด นี่ นี่พี่น้อง โอ้รอยงัวสะดุด เขาเลี้ยงงัวไปเมื่อกี้นี่ครับ ดอกน้อยๆงัวมันสะดุด ขาด ว่าจีมีเอาก็ต้องเอาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหลายอยู่ งัวสะดุดขาด ดอกขาด อ๋อ ดอกใหญ่ อึ๊บอึ๊บโอ้ดอกใหญ่กับดอกน้อยติดกัน โอ้ขาดอืมพี่น้อง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง ผู้เอ๋ ครับผมพี่น้องนี่ ลูกกุบเลย ดอกน้อย ดอกน้อยหลายก็ไม่เอาแล้วครับ เดี๋ยวไว้มาดูวันหลัง โอ้เฉียวติดกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อู้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย หลายอยู่หลายอยู่ ปลาเดียวพอเลย ปลาเดียวพอเลยพี่น้องเอ้ยกำก็มีไต่ปุ่มน้ำเออเออปุ่มละกำ นี่ ดอกน้อย กำลังพอกิน สาม ไหน อู้นู่นอยู่นู่นพี่น้อง เดี๋ยวหมุนไปเก็บทางนู้นอีกอู้นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อึ๊บ สี่ อืม นี่ นี่ โอ้นู่นอีกหลายดอก หลายดอกพี่น้อง มันเลยพี่น้องเอ้ย อีกสาม โอ้พี่น้องเอ้ย หลายครับ อืม โอ้ยอยู่ในป่าน้ำพี่น้อง ป่าน้ำ หนึ่ง โอ้อีกดอกหนึ่ง สอง อีกดอกหนึ่ง สาม ดอกกำลังพอกินเลยพี่น้อง สวยสวยสวย เออเออเออโอ้ย มีสวยตรงน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย อือหือ กองอีเลย เดี๋ยว ดูให้ทั่วพี่น้องจุดนี้ ตรงไหนดา ฝั่งนู้น อีกสาม สี่ หนึ่ง สอง สามสี่ หืม พี่น้องเลยครับ โอ้โหพี่น้อง ของอีหลีเลย สวยงามเลยพี่น้อง โอเคครับผมไปพี่น้อง ที่แล้วเฮ็ดเข้าบ้านครับผมปลาเดี๋ยวจะข่อยมาตกโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีพี่น้องเอาเห็ดเข้าบ้าน สวยๆเลย ดอกใหญ่ๆ วิกสวยงามครับ ไป โอ้โหของอีหลีมีแต่เห็ด ดู สวยครับผม